จากจุดเริ่มต้นนะครับเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ จากคนที่เป็นหนี้มากมายนะครับ เป็นหนี้ถึง สิบห้า ล้าน แล้วก็มีดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายเดือนละ สองแสน บาทนะครับ จนมาถึงวันนี้นะครับ เราพยายามหาทางที่จะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะให้พ้นภาระเหล่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเองทำได้มาแล้ว และผมก็เชื่อมั่นว่าหลายๆท่านที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หลักคิดของผมมีอย่างนี้ครับ วันนี้เราจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม หรือจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมีอยู่สองอย่างเลยที่ผมจะพยายามจำไว้เสมอเลยว่า อันที่หนึ่งก็คือ วันนี้ถ้าเราขายสินค้าหรือเป็นเจ้าของแบรนด์อะไรใดๆก็ตามเนี่ยเราพยายามทำสินค้าของเราให้ดีที่สุดนะครับ อย่างบ้านพูลวิลล่าของผมเองก็ตาม ผมพยายามทำให้ดีที่สุด พยายามออกแบบสินค้าให้เกิน value ให้เกินราคาที่ลูกค้าซื้อไป ลูกค้าจะรู้สึกประทับใจ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เวลาที่เขาจะจ่ายเงิน สาม ล้านบาทเนี่ยเขาต้องคาดหวังประมาณ สี่ ล้านถึง ห้า ล้านบาท ถ้าเราสามารถออกแบบบ้านให้ลูกค้าได้อย่างนี้นะครับ แน่นอนเราขายดีแน่นอนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าวันนี้หลาย ๆ ท่านเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์อะไรกำลังทำธุรกิจอยู่และประสบปัญหา พยายามทำสินค้าให้มี value มากกว่าที่ลูกค้าซื้อไป พยายามสร้าง value อย่างเช่นวันนี้เราขายของ ห้า บาท เราทำสินค้าเราให้มีมูลค่าประมาณ สิบ บาทเลยนะครับ ให้ลูกค้าซื้อลูกค้ารู้สึกได้กำไร เขาก็จะซื้อเราอีกซื้อเราซ้ำและก็จะเกิดการบอกต่อ อันที่สองนะครับผมใช้เทคนิคการตลาดคือ วันนี้เนื่องจากต้องบอกว่าโลกออนไลน์มาแรง ใครใช้ Facebook ไม่เป็น ใครใช้ Facebook หรือใครใช้ YouTube เพื่อการค้าขายไม่เป็นต้องไปเรียนรู้นะฮะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้คนเห็นสินค้าเรามากขึ้นทำให้คนประทับใจในสินค้าเรามากขึ้นนะครับ อย่างถ้าคนเห็นเรามากขึ้นเนี่ยเรามีโอกาสขายมากขึ้น โครงการผมที่ผมทำอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ เราตั้งอยู่ในเมืองชะอำเป็นอำเภอเล็กๆ ซึ่งไม่ได้อยู่ใน ใจกลางเมืองเราอยู่ห่างจาก ตัวเมืองประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลนะฮะแต่เรามีเทคนิคโดยการใช้ Facebook เหล่านี้นะครับ เพื่อให้คนตามมาเจอเราเพื่อให้คนเห็นเราเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันแปลว่าถ้าคนเห็นเราเยอะมากขึ้น โอกาสการขายเรามากขึ้น นี่คือเป็นเรื่องของการตลาดนะครับ วันนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องการตลาดออนไลน์ ให้คนเห็นเรามากเท่าไหร่ โอกาสการขายของเราก็มีมากเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้เราขายบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ขายยากอยู่แล้วเพราะราคามันสูง แล้วก็ คนที่บอกว่าเศรษฐกิจแบบนี้ควรจะซื้อบ้านเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะครับ แต่เรา เรียนรู้สองอย่างนี้นะครับทำสินค้าให้ดี แล้วก็เรียนรู้เรื่องการตลาดออนไลน์ ให้เข้าใจทำยังไงให้ขายดีทำสองอย่างนี้ประกอบกันนะครับ ผมขายบ้าน ผมก็สามารถพาตัวเอง หลุดพ้นจากภาวะวิกฤตของชีวิตได้ และผมก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่เป็นเจ้าของแบรนด์หรือเป็นเจ้าของ product อะไรก็ตามเนี่ยถ้าวันนี้เรา พัฒนาสองสิ่งนี้นะครับ ผมเชื่อเลยว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีอยู่จริง เพียงแต่เราต้องหมั่นเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เราก็จะพาตัวเองก้าวข้ามความยากลำบากในชีวิตได้นะครับ เหมือนอย่างที่ผมทำมาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้หลาย ๆ คนศึกษาเรียนรู้ได้นะครับสองอย่างเลยทำสินค้าให้ดี แล้วก็ทำการตลาดให้คนถึงเยอะ ๆ นะครับ ยังไงเราก็ สามารถประสบความสำเร็จได้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้